สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมใน channel MC Beam by Fahever นะคะ พบกันใหม่กับบีมแล้วก็รายการ This is MC Beam ค่ะ และแน่นอนว่าเห็นกล่องอยู่ตรงนี้ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป Unbox Edition ของเราอีกแล้วนะคะ อี พี ที่เท่าไหร่จำไม่ได้ รู้แต่ว่า อี พี นี้ เก้า กล่องค่ะ หนักหน่วงเหมือนกัน และแน่นอนว่าของทั้งหมดที่เราจะมา Unbox ในวันนี้เป็นของติ่งจากวง BTS นั่นเองนะคะ ก็วงโปรดของเราวงเดียววงเดิมที่เรารักนะคะ เราไป F ของดีลของมามากมาย ถึงแม้ว่าเราจะมีร้านค้า แต่ว่าเราก็เป็นลูกค้าของหลายๆร้านเช่นเดียวกันนะคะ หลักฐานเห็นได้อยู่ตรงนี้ค่ะ ถามว่าจำได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง บอกได้ตรงนี้เลยว่าไม่ได้ค่ะ แต่ถึงจะจำไม่ได้นะคะ แต่ก็ตื่นเต้นอยากแกะแล้ว รู้คร่าวๆว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกการ์ดแล้วก็พวกอัลบั้มนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่ากล่องไหนเป็นอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันทีละกล่องค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปแกะของทั้งหมดนี้นะคะทำตามธรรมเนียมของช่องเรากันสักนิดนึงค่ะ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้บิมนิดนึงนะคะ บิมจะได้มีกำลังใจในการคัดสรรเนื้อหาคอนเทนต์ดีๆ แล้วก็จะได้มีกำลังเงินในการ F ของต่างๆ เหล่านี้มาแกะให้คุณผู้ชมดูกันอีกเรื่อยๆนะคะถ้ากดเรียบร้อยแล้วเราไปรับชมการ unbox ของต่างๆ เหล่านี้กันดีกว่าค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกล่องแรกกันเลยนะคะ คือกล่องมันไซส์เท่าๆกัน เพราะฉะนั้นเราไม่เรียงนะ เดี๋ยวเราจะสุ่มขึ้นมาแกะเลยนะคะ โดยที่ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ด้านหน้าตรงนี้เพื่อความสะดวกในการแกะนิดนึงแล้วกันนะคะ เดี๋ยวไปเคลียร์กล่องต่างๆ ลงไปซ่อนไว้ข้างๆแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวมาค่ะ เอาละค่ะ กลับมาแล้วกับกล่องแรกกล่องนี้นะคะ กล่องนี้อันนี้จำได้ว่าเป็นอะไรนะคะ เป็นสินค้าที่กดไม่ทันนะคะ ตอนที่เขาขายนะคะ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกดีใจมากๆที่กดมานะคะ เพราะว่าอัลบั้มใหม่ของบังทันนะคะ ที่เป็นอัลบั้ม Anthology ครบรอบ เก้า ปีของบังทันกำลังจะออกมานะคะ แล้วก็ ซี ดี แผ่นที่สามนะคะ ที่เป็น track list ที่เป็นแผ่น demo นะคะทำออกมาในรูปแบบ ซี ดี เฉพาะ เพราะฉะนั้นเราต้องการเครื่องเล่น ซี ดี ค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะมีน้องเครื่องเล่น ซี ดี อันนี้อยู่ด้านหลังอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเครื่องเล่น ซี ดี อันนี้ที่บิมกำลังจะแกะก็น่ารักไม่แพ้กันค่ะ พูดแล้วก็มาแกะกันเลยค่ะ มาแล้วนี่ค่ะทุกคน น้องคือเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ Dynamite นะคะ น้องเป็น Multi โอ เอส ดี วี ดี Writer นะคะ ก็คือเล่นได้ทั้ง ดี วี ดี แล้วก็ ซี ดี ค่ะ แล้วก็ยังเป็น Writer นะคะ หมายความว่ามันสามารถ นำข้อมูล write ลงไปบนแผ่น ซี ดี ได้ด้วยนะคะ นี่ กล่องน่ารักแบบนี้เลยนะคะ บิมได้มาเป็นสีม่วงนะคะ อันนี้เนี่ยจะมีออกมาทั้งหมดสองสีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เนี่ย ร้านเรามีเปิดให้ pre-order นะคะ แต่ว่าต้องเป็น pre เท่านั้นนะ ก็ไม่แน่ใจว่าตอนที่คลิป on เนี่ยมันจะหมดช่วง pre ไปหรือยังนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นของรอบแรกนะคะ รอบตอนแรกเลยที่เขาออกมานะคะ อันนี้เนี่ยไปตามดีลมาเพราะว่าบิมตื่นมามันโซเอาไปแล้วนะคะ กดด้วยตัวเองไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไง เขาจะเลื่อนออกมาแบบนี้ โอ้ข้างในสวยจังเลย ตรงนี้จะมีความโฮโลแกรมวิบวับ แล้วก็ด้านในตรงนี้ค่ะ เปิดออกมานะคะ จะมีตัวเครื่อง ดี วี ดี แหละแน่ๆนะคะ แล้วก็จะมีตัวสายต่อต่างๆ สายนะคะก็จะมีสายต่อมาให้สองแบบนะคะ แบบที่เป็น ยู เอส บี นะคะ to ยู เอส บี ซี นะคะ แล้วก็ ยู เอส บี to ยู เอส บี Type A นะคะ ก็จะเป็นเครื่องเล่นที่สามารถใช้ได้กับพวกโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าจะไม่สามารถใช้กับ iPad หรือว่า iPhone ได้นะคะ ใช้กับเครื่อง MacBook เป็น Mac โอ เอส อย่างเงี้ยได้นะคะ แต่ว่าใช้กับ iPad กับ iPhone ไม่ได้นะคะ ดูสายกันไปแล้วเดี๋ยวมาดูเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ ในกล่องนี้นะคะ กล่องที่รูปร่างหน้าตาเหมือนตัวเครื่องนะ ก็จะมีตัวแผ่นที่เป็นเหมือน driver มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีไกด์นะคะ เป็นเหมือนแบบเอ่อ guide to connect อะค่ะว่าเออมันจะต้องต่อยังไงบ้างเป็นเหมือนคู่มือเนาะมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์มาให้นะคะ สติกเกอร์จะแผ่นใหญ่ๆแบบนี้เลย คุณสามารถจะเอาไปตกแต่งด้วยตัวเองได้นะคะ แล้วก็จะมีตัวน้อง ดี วี ดี ตัวเครื่องเล่นมาด้วยนะคะ นี่น้องเป็นแบบนี้ ดูสิ สีม่วงนะคะ น้องมีสีม่วงหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูเชียวแหละ อันนี้ก็จะมีเขียนว่า Dynamite แล้วก็มีเขียน บี ที เอส อยู่นะคะ ข้างหลังก็มีพวกใบรับรองอะไรมาเรียบร้อยนะคะ อันนี้มันยังไม่ได้ลองใช้นะคะ เพราะว่าแกะให้ดูกันตรงนี้เลยแล้วก็ยังไม่ได้ใช้นะคะ แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรถ้าถ้าแบบว่าเราเชื่อมต่อตามที่เขาระบุเอาไว้นะคะ มันก็น่าจะใช้งานได้ปกติแหละนะคะ
And that means getting away from you. You're selfish. You're selfish. You're selfish.
อันนี้เป็นกล่องแรกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกล่องถัดไปกันดีกว่าค่ะ ถัดมานะคะ กล่องนี้นะคะ กล่องเล็กๆเบาๆ เดาว่าน่าจะเป็นการ์ดนะคะ อืม ดูจากไซส์แล้วอาจจะเป็นโปสการ์ดแหละ โอเคเลยทุกคน อันนี้คือโปสการ์ดจากงานเฟสต้าค่ะ โอ้ย น่ารักมาก เราไป F มาสาม member นะคะ ก็คือมักเน่ไลน์นะคะ มีน้องจิมิน จองกุ๊ก แล้วก็น้องแทนะคะ เดี๋ยวเราตัด insert ให้ดูอีกทีเนาะ จะได้เห็นน้องใกล้ๆนะคะ หนึ่ง member จะได้มาสามใบนะคะ มีสามลายนะคะ เป็นเฟสต้า ปีล่าสุด อันนี้ของ Dispatch เนาะนี่เลยนะคะ อันนี้เป็นจองกุ๊กนะคะ แล้วก็มีน้องจีมิน น้องจีมินเซตนี้คือหล่อกร้าวใจมากทุกคน เราแบบ happy มากๆ แล้วก็อันนี้เป็น น้องแทนะคะ แหม น่ารักมาก นะคะ อันนี้เป็นรูปจากเฟสต้าเนาะ ถัดไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกล่องถัดไปกันต่อเลยนะคะ กล่องนี้กล่องเล็กจิ๋วหลิว ดูจากน้ำหนักก็ อาจจะเป็นการ์ดเหมือนเดิม อันนี้คือ เป็น mini photocard อะแต่ว่าจากคอลเลกชันไหนเราจำไม่ได้อะแต่ว่าเนี้ย ราคาค่อนข้างสูงเลยนะคะ เรา ไปเห็นเซตนี้ของน้องจีมินแล้วเรารู้สึกว่า มันน่ารักมากๆเลยอะรู้สึกว่าอยากได้มาครอบครอง อ๋อ น้องมาจาก Muster สองค่ะ เดี๋ยวเราไป insert ให้ดูอีกทีนะ ว่าน้องน่ารักขนาดไหน นะคะ ก็ เซตนี้เรารู้สึกว่า เราแพ้น้องจีมินใส่แว่น เราก็เลย <laughs> ไปเอาน้องมาดูแลนะคะ ได้มา เจ็ดใบราคาอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทนะคะอันนี้ ราคาค่อนข้างแรง อาจจะเพราะว่ามันมาจาก Muster แล้วมันก็มาแบบครบอะเนาะก็อาจจะราคาแรงนิดนึงนะคะ
You're selfish.
ไปต่อกันเลยที่กล่องถัดไปค่ะ เป็นของแถมที่อลังการมากเลยอะทุกคนจำไม่ได้ว่าเรา F อะไรมาเดี๋ยวเราขอดูก่อนนะ อ๋อ รู้แล้ว <laughs> อันนี้เป็นฝากหิ้วนะคะ เป็นการฝากหิ้วการ์ดหน้าคอน Permission to Dance on Stage เอ่อ Vegas นะคะ เราเลยได้อันนี้มาด้วยเลยอ่ะ confetti จากคอนอ่ะ โอ้ต้องขอบคุณทางร้านมากเลยนะคะ อุ้ยน่ารักอ่ะ แล้วก็เขามีของแถมมาให้เราด้วยเนาะ เดี๋ยวเรา insert ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าโปสการ์ดของแถมเขาแบบ น่ารักมากๆเลย ไปดูการ์ดกัน การ์ดหน้าคอนอันนี้นะคะ เป็นการ์ดที่หน้าตาเหมือนกันกับตอนคอน แอล เอ เลยนะคะ ก็คือเป็นรุ่นเดียวกันเลยค่ะ รูปเดียวกันนะคะ โอเค ถัดไปมาดูกล่องถัดไปกันเลยค่ะ เบ้าวิวเหมือนเดิมนะคะ ก็เดาเหมือนเดิมว่า น้องน่าจะเป็นการ์ดเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นการ์ดค่ะ แต่ว่าเป็นการ์ดจาก ดี วี ดี คอนวันนะคะ ตอนแรกรู้สึกว่าเออไม่มีก็ไม่เป็นไรละใบนี้อะไรเงี้ย แต่พอดูไปนานๆแล้วรู้สึกว่าน้องจิมินผมทองคือน่ารักอะ่ะ ก็เลยไปโดนมานะคะ โอเค ถัดไปเดี๋ยวเราไปดูกล่องถัดไปกันค่ะ อันนี้ โอ้ น่ารักมากเลย เราสั่งน้องคนนี้มาเพื่อจะเอามาใส่กับน้องอาร์มี่บอมของเราทุกคน เดี๋ยวเราใส่ให้ดูดีกว่า นี่เลย เวลาใส่ก็จะทำให้น้องของเราดูน่ารักขึ้นมาอีกหลาย step ด้วยกัน เราซื้อมาเป็นน้องหูแมวนะคะ นี่ทุกคนดูดิ น้องก็จะมีหูแบบนี้มุ้งมิ้ง น้องน่ารักแบบนี้เลย นี่น่ารักมากๆ ชอบมากเลย เอาล่ะอย่าเพิ่งเห่อะนะคะ เดี๋ยวเราเอาน้องไปเก็บ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องอื่นกันนะคะ มีเหลือรออีกสองกล่องนะคะ ไปถัดมาค่ะ อันนี้ มันใหญ่อะเลยไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่มันเบา น้องคนนี้นะคะคือสินค้าหิ้วจากหน้าคอนเหมือนกันค่ะ เป็นโปสการ์ดจากเอ่อ Pop Up Store จาก Permission to Dance Vegas นะคะเราดีลมาทั้งหมดแบบครบ member เลยนะคะ แต่ว่าคงจะปล่อยขายสำหรับ member อื่นๆนะคะ แต่น้องจิมินคงจะเก็บไว้เพราะว่าน้องน่ารักอยู่ ก็น่ารักดี กล่องถัดไปนะคะ ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะ แอบหนักนิดนึงด้วยแหละ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร อันนี้เป็นอัลบั้มค่ะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้เป็น Map of the Soul เซเว่น นะคะ The Journey นะคะ นี่มาแล้ว น้องจะเอาออกมาข้างๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างหน้าจะเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นเก้าอี้อย่างนี้นะคะ แต่ว่าเราชอบ photobook เซตนี้ รู้สึกจะเป็นรูปเซตที่เหล่าไรในจอยลดาเขาใช้เป็นปกนิยายเยอะที่สุดแล้วนะคะ <laughs> โอเค ก็จะมีแผ่นมาสองแผ่นนะคะ แบบนี้
You're selfish.
ถัดมาค่ะ ซองสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้มาเป็นซองอะ การ์ดแน่ๆแหละแต่หนาไม่รู้ว่าการ์ดอะไรนะจำไม่ได้ มีมาหลายอันเหมือนกัน อ๋อ โอเค โอเค โอ้พอดีเลยนะคะ น้องมาพอดีเลยก็คือ น้องคือ การ์ดจากอัลบั้มเมื่อกี้นี้แหละที่เราเพิ่งแกะไปอ่ะทุกคน แต่ว่าอันนี้เราไปดีลได้มาก่อนแล้วไปเจอตัวบั้มเขาทีหลังนะคะ เป็นเซตการ์ดที่ถ้าถามเราเราชอบ สองใบนี้ที่สุด โชคดีที่ไม่ได้ชอบอะไรที่ราคาแรงไปกว่านี้นะคะ <laughs> นี่ค่ะ น้องคือการ์ดจาก Map of the Soul เซเว่น The Journey นะคะ มีสองใบ นะคะ ก็เป็นรูปที่รู้สึกว่า กร้าวใจที่สุดแล้วนะคะ ชอบมากนะคะ ก็เลยไปตามหา ซื้อต่อเขามานะคะ ยังไม่หมดยังไม่หมดยังมีอีกเซตที่รู้สึกว่ากร้าวใจนะคะ ก็คือเซตนี้เลย อันนี้เป็น เซตดีคอนค่ะดีคอนจิมินนะคะ จริงๆเราเคยมีเซตนี้แล้วนะคะ เคยมีแล้วเคยดีลมาแล้วรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ เอ่อ ขายไป แล้วสุดท้ายก็รู้สึกว่า เฮ้ย อยากกลับมาครอบครองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เลย ไปดีลมาใหม่ <laughs> นะคะไปฝากเขาดีลมาใหม่นะคะ ได้มาครบเลยห้าใบ แล้วก็มีอีกอันนึง อันนี้ก็น่ารักมาก เป็นการ์ดจาก Master สามนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นน้องจิมินโหมดมุงมิงนะคะ อันนี้เป็นการ์ดหน้าหลัง การ์ด Master จะเป็นการ์ดหน้าหลัง นะคะ อืม น่ารักมากๆเลย นี่คือทั้งหมดที่เรานำมา unbox ให้ดูกันในวันนี้ นะคะ เดี๋ยวเราจะพาน้องๆไปลงแฟ้มแหละ ดองไว้มานานนะคะ หลายอย่างมันมาถึงไม่พร้อมกันเนาะ แต่ว่าเพื่อที่จะได้เอ่อมาแกะให้คุณผู้ชมดูได้นะคะ ก็เลยเก็บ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 ไว้ แล้วก็เอามาแกะทีเดียวนะคะ ก็สภาพเป็นอย่างที่เห็นนะคะ เดี๋ยวต้องไปจัดเรียงน้องให้เข้าหมวดหมู่กันสักนิดนึงนะคะ นำมาฝากกันประมาณนี้คิดว่าคลิปนี้คงจะไม่ยาวเกินไป แต่ก็น่าจะได้ดูของใหม่อย่างจุใจกันนะคะ ก็หวังว่าจะชอบกันนะ ถ้าใครชอบคลิปสไตล์นี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเป็นกำลังใจให้บิมนิดนึงค่ะบิมจะได้มีกำลังใจในการตามหาของต่างๆนำมา unbox ให้คุณผู้ชมดูกันอีกแบบนี้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบดูการ unbox ของทั้งของใหม่ของ rare item ของหายากอะไรนะคะ คุณสามารถติดตาม channel ของเราเอาไว้ได้นะคะ โดยเฉพาะ playlist Better M Shop Face บี ที เอส ค่ะ บิมแยก playlist เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครอยากดูแค่ของบังทัน คุณสามารถเลือกดูจาก playlist นั้นๆได้เลยนะคะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าวีคหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ